สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Namfon PlayGame นะคะ เราอยู่ในเมือง GTA FreeCity Roleplay ซีซั่น 3 วันนี้เราจะมาแนะนำผู้เล่นใหม่ และสถานที่ต่างๆในเมืองนะคะ ผู้เล่นใหม่ที่เข้าเมืองมานะคะ ก็จะได้รับโทรศัพท์1เครื่อง น้ำ5 พิซซ่า5นะคะ เราจะไม่มีรถส่วนตัวให้ คุณต้องปั่นจักรยานไปนะคะ ก็จะพาไปทำความรู้จักกับตลาดกลางก่อนนะคะ ซึ่งเป็นที่ผู้เล่นใหม่น่าจะไม่ค่อยรู้จักกันว่าอยู่ตรงไหน เราไปกันเลย ไปสิ ไป ไปได้เร็ว เราก็ถึงกันแล้วนะคะ นี่คือตลาดกลางของเซิร์ฟเวอร์เลยนะคะ ซึ่งข้างในก็จะมีที่ขายของต่างๆที่เราฟาร์มมา ของที่เราฟาร์มมาที่เรามาขายแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ราคาแต่ละรอบมันอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะมีการปรับเปลี่ยน นี่คือฝั่ง top 5 นะคะ คนที่ติด top เงินเยอะที่สุด และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับราคาตลาดตอนนี้ ว่าตอนนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ และเราก็จะพาไปอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ผู้เล่นใหม่เข้าออกเยอะมาก หรือต้องไปรักษาอะไรอย่างนี้นะคะ ถึงกันแล้วนะคะ นี่ก็คือโรงพยาบาลของ Free City Roleplay นะคะ เป็นจุดที่ผู้เล่นใหม่จะมายืนกันนะคะ เพราะว่าบางคนไม่รู้ว่าจะทำอะไรกัน แล้วก็บางคนแปลกใจว่ามันคืออะไรนะคะ สองห้องนี้เหมือนบ้าน แต่จริงๆแล้วมันคือห้องอาบน้ำค่ะ มันคือห้องอาบน้ำ แล้วเราก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ก็ถ้าหลอด2หลอดหมดนะคะ มันจะเป็นหลอดสีเหลืองกับสีแดงนะคะ ถ้าหมดเราต้องกลับมานอนนะคะ ไม่งั้นเลือดเราก็จะลดนะคะ แล้วก็จะมาบอกการใช้ GPS นะคะ GPS ไว้ใช้สำหรับสถานที่ทั่วไป งานถูกกฎหมายผิดกฎหมาย กาลาดเปิดรถแล้วก็ปั๊มน้ำมันค่ะ เพื่อผู้เล่นใหม่บางคนอาจจะไม่รู้ว่าสถานที่ตรงนั้นอยู่ตรงไหน นี่นะคะ แล้วเราก็กดไปได้เลยถ้าเราจะไปตรงไหน มันจะมีบอกทุกอย่าง เดี๋ยวน้ำฝนนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ ในการทับ GPS ไปสถานที่ต่างๆนะคะ เช่นนะคะ น้ำฝนอยากจะไปทำงานเก็บหอยแบบใกล้ๆในเมืองนะคะ ก็จะกดไปเลยที่ GPS แล้วเราสังเกตในแผนที่นะคะ ส่วนใหญ่คนจะไปที่ผิดกันตรงที่เรามาร์คที่มันเป็นวงกลมอะค่ะ ที่เหมือนเป้าอะค่ะ แต่จริงๆแล้วเราต้องไปตามสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมสีแดง เราต้องไปตามจุดนั้น นี่ค่ะน้ำฝน ให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นจุดแดงๆอยู่ค่ะ ว่าตรงนั้นคือที่สถานที่ทำงานที่เราจะไป แล้วก็สถานที่ทำงานแต่ละครั้งนะคะ ที่เวลาเราทับ GPS ไป มันจะอยู่ห่างกันเป็นระยะไกลมากนะคะ ถ้าเราไปไม่ถึงจริงๆทับ GPS ดีกว่าค่ะ เพราะกันหลงด้วยนะคะ แล้วก็จะเก็บให้ดูนะคะ ในตัวของคุณสามารถเก็บ ของที่ทำงานหรือของฟาร์มได้ ความจุประมาณ 50 ค่ะ แต่ถ้าอยากเติมให้มันเยอะๆนะคะ มี donate นะคะ จากนายก สามารถ donate กระเป๋าได้ เพิ่มช่องได้ ความจุได้ค่ะ แล้วเราก็จะไป ตลาดกันเลยนะคะ ถ้าเราจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน เราก็ต้องทับ GPS นะคะ สถานที่ทั่วไป แล้วก็ตลาดกลางนะคะ เห็นไหมคะ ในแผนที่บางครั้งมันก็จะขึ้นเป็นแถบสีแดงให้ ว่า มันอยู่ตรงนั้น เราจะขับตามมันก็ได้ หรือเราจะขับเลยมันก็ได้นะคะ เพราะยังไงเราก็ต้องตามสามเหลี่ยมข้างบนอยู่แล้วค่ะ ว่าตรงนั้นมันคือสถานที่ที่เราจะไปขายนะคะ นี่ค่ะ ก่อนที่เราจะถึงนะคะ มันจะมีจุดแดงๆไว้ มาร์กไว้นี่ค่ะ คือสถานที่ที่เราจะมาขายของที่เราไปฟาร์มมาในแต่ละรอบนะคะ แล้วเราก็ต้องวิ่งหารายชื่อนะคะ ว่าเราต้องขายตรงไหน ว่ามันคืออะไร อันนี้ค่ะ เราเจอแล้วว่าเราต้องขายนี้ พอเราขายเสร็จนะคะ ก็ เราอาจจะไปดูที่ ป้ายราคาตลาดก็ได้ว่า ตอนนี้ราคาอะไรดีสุด วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็มาแนะนำเกี่ยวกับผู้เล่นใหม่ที่จะเข้าเมืองมา การทับ GPS ไปสถานที่ต่างๆ สถานที่ฟาร์มนะคะ หรือสถานที่ทั่วไปนะคะ วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำฝนทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณครับ